สวัสดีค่ะ ศิวยารักคง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า โรงเรียนบ้านนาสีตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลจอมศรี อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการจิตศึกษา PBL พี แอล ซี เมื่อเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้จะได้นำเสนอการทำกิจกรรม PBL ของนักเรียนชั้น ป หก หน่วยเส้น
นักเรียนทั้งหมดความเคารพ
สวัสดีพี่ๆป หก ที่น่ารักทุกคนค่ะสำหรับโจทย์ของคุณครูในวันนี้นะคะ ก็คือคุณครูจะให้พี่ๆทำเมนูเส้นนะคะ โดยที่เมนูเส้นของพี่ๆจะต้องมีสารอาหารหลักครบห้าหมู่นะคะ อาหารหลักห้าหมู่ได้แก่อะไรบ้างคะ ขอมือที่แข็งแรงของพี่ๆค่ะ พี่ปายค่ะ
โปรตีนค่ะ ได้จากเนื้อสัตว์ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ พี่พลอยค่ะ
คาร์โบไฮเดรตได้จากแป้งช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตค่ะ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ
เกลือแร่ค่ะ เกลือแร่ได้จากผักช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติค่ะ
เก่งมากค่ะ
วิตามินค่ะ ได้จากผลไม้ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง
ยอดเยี่ยมมากค่ะ ขอมือที่แข็งแรงของพี่ป หก คนต่อไปค่ะ เชิญพี่คิงค่ะ
ไขมันครับ ได้จากไขมันพืชและไขมันสัตว์ ให้พลังงานแก่ร่างกายครับ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ พี่ๆอยากทำเมนูเส้นนะคะ โดยที่สารอาหารต้องครบห้าหมู่ พี่ๆอยากจะทำเมนูอะไรกันบ้างคะ
เพื่อนๆ เราจะมาทำเมนูอะไรกันดี ก๋วยจั๊บ
แกงจืดวุ้นเส้น
ผัดไทย ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เมนูเส้นมันคืออะไร
อยู่บ้านไม่เคยทำกับข้าวเลยครับ เมนูเส้นคืออะไร คิดไม่ออกเลยครับ
เมนูที่จะทำผัดหมี่โคราชน่าจะครบห้าหมู่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ผัดไทย
ผัดไทย อันนี้คือทำแป้งเอง แล้วเป็นยังไงคะแป้ง
มันมันตากไม่แห้ง
ตากไม่แห้งแล้วมัน มันเหนียว แล้วมันเป็นเส้นไหม
ไม่
ไม่ แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงคะ ต้องตากให้แห้งกว่านี้
เมนูผัดไทย คาร์โบไฮเดรตได้จากเส้น โปรตีนได้จากเนื้อหมู ไขมันได้จากน้ำมันหมู แล้วก็น้ำมันค่ะ วิตามินและเกลือแร่ได้จากผักค่ะ
เมนูที่เราเลือกทำคือบะหมี่ผักค่ะ
คาร์โบไฮเดรตได้จากเส้นค่ะ
โปรตีนได้จากเนื้อหมูครับ
ไขมันได้จากไขมันหมูค่ะ เกลือแร่และวิตามินได้จากผักค่ะ
เมนูที่กลุ่มเราเลือกทำคือเมนูก๋วยเตี๋ยวค่ะ คาร์โบไฮเดรตได้จากเส้นค่ะ ไขมันได้จากน้ำมันหมู โปรตีนได้จากเนื้อหมู เกลือแร่และวิตามินได้จากผักค่ะ
ความรู้สึกที่เราทำกิจกรรมมามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกสนุกและดีใจค่ะ ที่มีผู้ปกครองมาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราระหว่างที่เราทำมีอะไรบ้างคะ
ค่ะอุปกรณ์ไม่ครบค่ะ แล้วก็ไปยืมเพื่อน หรือก็ไปเอากับแม่บ้านค่ะ
เส้นที่ทำมามีลักษณะยังไงบ้างคะ
ค่ะไม่เป็นเส้นเพราะแป้งไม่แห้งดีค่ะ
รู้สึกดีใจที่ทำได้สำเร็จค่ะ ปัญหาคือทำแป้งเละค่ะ แก้ปัญหาโดยที่เอาแป้งใส่เยอะๆค่ะ แล้วก็น้ำใส่เยอะๆ
แก้ปัญหาคือเอามันไปตากให้แห้งแล้วมาทำทำแป้งใหม่ครับ
ความรู้สึกสนุกครับที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนครับ ปัญหาก็คือเส้นเละครับ แก้ปัญหาทำเส้นใหม่ครับ
ค่ะวันนี้ก็ ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนนะคะ แล้วก็ แล้วก็ได้เห็นเด็ก ได้มีได้ร่วมทำกิจกรรมเกี่ยวกับเส้น ในชั้นป หก ก็เห็นความร่วมมือของเขาแล้วก็ความเอาใจใส่แล้วก็ความสามัคคี แต่ละแต่ละกลุ่มแต่ละคนทำให้นักเรียนรักกัน แล้วก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในการเรียนการสอนของครู แล้วก็ทำให้เด็กน้อยกลับไปบ้าน ได้ช่วยเหลือพ่อแม่ได้ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ในการฝึกทำแบบนี้ทำเส้นทำอะไรเกี่ยวกับทำอาหารโครงการดีๆแบบนี้ค่ะทำให้เด็กน้อยได้ไปใช้ในวันข้างหน้าที่แบบ ในแบบอยู่คนเดียวแล้วก็เออทำได้อย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเหลือตัวเองได้ในวันข้างหน้า แล้วก็ อยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป เพราะว่า แต่ ต่างกันคือเมื่อก่อน ไม่ไม่ค่อยเอาใจใส่การทำอาหารพอได้มาทำกิจกรรมอันนี้เริ่มรู้สึกว่าเขาชอบทำอาหารมากขึ้นนะคะแล้วก็ ช่วยงานบ้านเอาใจใส่การเรียนมากขึ้นค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะมื้อนี้ก็ได้มาดูอันเด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดกิจกรรม เสริมสร้างความรู้อันเกี่ยวกับ P B L เพิ่นจ้ะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันดีต่อการ ดำรงชีวิตของเด็กน้อยอะจ้ะเพราะว่ามันสิได้รู้สึกว่า เวลากลับไปบ้านไป มันสิรู้ว่าได้ช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยตาช่วยยาย เฮ็ดงานบ้านเฮ็ด ทำอาหารซั้นนี้นะจ้ะเพราะว่ามัน อยู่บ้านมันก็บ่ค่อยเฮ็ดเพราะว่ามาที่แล้วครูเพิ่นสอนมาเกี่ยวแก่กับอันนี้ทำอาหารการกินความรู้ความอันนี้แล้วมันก็เลยว่า เลยปฏิบัติตัวอีกแบบหนึ่งแต่มาโรงเรียนแล้วมันสิรู้สึกว่า เห็นเด็กน้อยเฮ็ดกิจกรรมนำกันแล้วมันก็ร่วมกันเราเป็นนี่ก็เลยรู้สึกว่าดีใจดีเห็นเด็กน้อยมันสามัคคีกันเฮ็ดกิจกรรมนำกันนี่น่ะจ้ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์ผู้ ประจำชั้นหรือว่าอาจารย์ผอด้วยค่ะ ฉันเป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงยากันดาหรือวงค่ะ เป็นเปรม วันนี้ดีใจมากที่ได้มา ดูการทำงานของเด็กๆที่เกี่ยวกับ พี บี แอล เด็กเขาก็มีความสามัคคีกันดีนะคะ มีความตั้งใจแล้วก็พร้อมเพรียงกันดี โดยที่ อาจารย์เขาก็ไม่ได้นัดหมายอะไรเด็ก มอบงานอะไรให้ก็ทำตามที่ ความที่อาจารย์เขาสั่งนะคะ แล้วก็ วันนี้เป็นการทำเกี่ยวกับเส้น ที่มาร่วมกิจการน่ะเชิญผู้ปกครองมาด้วย ให้มาดูการทำงานของเด็กๆก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ อาจารย์เขาให้ความสำคัญของผู้ปกครองค่ะ การเรียนการสอนของอาจารย์ก็ รู้สึกว่าที่ผ่านมาก็ดี ดีทุกเทอมแล้วค่ะ แล้วก็ไอ เด็กก็มีความรับผิดชอบ การที่ทำ กิจกรรมแบบนี้ก็ดีไปอีกอย่างที่ว่า เด็กมันจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็ รู้จักว่าปริมาณของการทำอาหารน่ะ มันเกี่ยวกับที่เขาเรียนวิทยาศาสตร์หรือว่าคณิตศาสตร์ มันจะเป็นใน ทางด้านวิชาการด้วยแล้วก็เป็นภูมิปัญญาของเด็กๆด้วยที่มีความตั้งใจ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือตัวเอง ที่เวลาออกไปแล้วต้องทำอาหารเป็นหรือ ประสบการณ์อะไรที่เขาผ่านมาน่ะเขาต้องทำเป็นค่ะ รู้จักช่วยเหลือตัวเอง มีหน้าที่ที่รับผิดชอบ กลับไปบ้านก็รู้จักช่วยพ่อแม่ทำงาน การบ้านอะไรก็ทำดีค่ะ วันนี้รู้จัก รู้สึกว่า เด็กมันมีความสามัคคีกันและเขาพร้อมเพรียง รู้จักแบ่งงานกันทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ ก็ ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกของคุณครูผู้สอนในหน่วยเส้นนะคะ การสอน พี บี แอล ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ก็หลังจากที่สอนนักเรียนมานะคะ ก็ทำให้รู้สึกภูมิใจในตัวนักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนนะคะมีทักษะการคิดแก้ปัญหานะคะ เช่น ครั้งแรกนักเรียนอาจจะทำเส้นไม่ประสบความสำเร็จอาจจะเละเกินไปนะคะ ปั้นไม่ได้นะคะ ขึ้นรูปไม่ได้นะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต สอบถามจากผู้ปกครอง สอบถามจากผู้ที่มีความรู้นะคะ เพื่อนำความรู้เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ นักเรียนก็มีความสุขในการมาโรงเรียนทุกๆวันนะคะ คุณครูเองก็มีความสุขในการสอนนักเรียนในทุกๆวันค่ะ ก็ทำให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เกิดผลต่างๆในโรงเรียนมากมาย แล้วก็ส่งผลดีนะคะ ที่ทำให้นักเรียนเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็มีทักษะการคิดแก้ปัญหามากขึ้น แล้วก็สามารถนำความรู้เหล่านี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ